หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องความสัมพันธ์เราไปดูกันดีไหมคะความรักความสัมพันธ์ของเราทำอย่างไรให้มีความสุขและทำอย่างไรให้เรานั้นเบาๆสบายๆได้ในวันนี้ความสัมพันธ์ของเราวันนี้ค่ะใครที่กำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่นะวันนี้ความสัมพันธ์ของคุณคุณกำลังค่อยๆ มองหาลู่ทางค่ะใครที่เป็นโสดมานานเราอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากเป็นโสดอีกแล้วฉันอยากที่จะลองอะไรใหม่ๆอยากที่จะออกไปทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยากเจอผู้คนอยากเจอคนใหม่ๆบ้างเพราะตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะไปเผชิญกับความรักและความเสี่ยงต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ชีวิตเราตื่นเต้นแน่นอนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ บอกเลยค่ะว่าคุณกำลังเจอคนที่คุณกำลังหมายตาและคุณกำลังเจอคนที่คุณนั้นถูกใจแล้วคราวนี้เราจะทำอย่างไรคะต้องบอกว่าในช่วงนี้นะเรากำลังใช้ความคิดใช้ทักษะทำอย่างไรที่จะให้คนคนนั้นสนใจเราช่วงนี้บอกเลยนะคะว่าใครที่เป็นโสดอยู่เห็นคลิปนี้อยู่คุณได้เจอกับคนที่คุณถูกชะตาแน่ๆและตอนนี้คุณกำลังคิดที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ได้คนคนนั้นที่คุณต้องการใครที่กำลังมีความรักใครที่ที่กำลังตกหลุมรักอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาคิดเกี่ยวกับเราอย่างไรและเราจะทำยังไงให้เราชนะใจเขา บางครั้งบางทีเราอาจจะทำตัวเป็นเด็กน้อยค่ะเพื่อหลอกล่อให้เขานั้นเข้ามาหาเราในบางครั้งบางทีเราอาจจะทำตัวให้ดูน่าค้นหาก็จะสามารถช่วยให้คุณนั้นดูน่าสนใจขึ้นได้แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือความรักครั้งนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจริงจังสักเท่าไหร่และอาจจะไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้ฉะนั้นอยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณเจอคนที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ ถ้าคุณมีความรักกับคนคนนี้จริงๆ ค่อยๆเรียนรู้ค่ะแต่ ในหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าฉันจะยังไม่เต็มที่นักเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะคิดกับเราอย่างไรอีกใจหนึ่งอยากจะรักแต่ก็กลัวเจ็บอีกใจหนึ่งอยากจะมีความรักที่มันดีและมีความสุขแต่ก็ไม่กล้าฉะนั้นต้องบอกว่าค่อยๆให้เวลาตัวเองได้สนุกค่ะให้มีความสุขทีละนิดทีละนิดแล้วก็มีความรักอย่างมีสติสนุกกับในทุกๆวันสนุกกันในทุกความสัมพันธ์โดยที่เราไม่ทำร้ายคนอื่นและไม่ทำร้ายตัวเองอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ขอให้คุณสมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะ